เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม บางทีคนที่เราเห็นว่ามั่นใจในตัวเองมากๆ พูดจาฉะฉานสุดๆ กลับไม่ใช่คนที่มีความสามารถที่สุดเสมอไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งมากๆ ที่จะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ ภาพนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ คนที่อาจจะเพิ่งรู้เรื่องอะไรมาแบบผิวเผินมากๆ แต่กลับแสดงความคิดเห็นด้วยความมั่นใจแบบเต็มร้อยเลยนะ เหมือนกับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นมาทั้งชีวิต ไม่ว่าจะในที่ทำงาน ในวงสนทนา หรือโดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดีย โอ้โห ปรากฏการณ์แบบนี้เจอกันได้บ่อยกว่าที่เราคิดอีกครับ แล้วนี่แหละครับคือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากๆเลย คือในขณะที่คนที่มีความรู้แค่หยิบมือ กลับมั่นใจในตัวเองแบบสุดขีด ผู้เชี่ยวชาญตัวจริง คนที่เขาคลุกคลีกับเรื่องนั้นมาเป็น 10 10 ปี กลับดูถ่อมตัวกว่าเยอะเลย แถมยังระมัดระวังในการพูดมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นแค่ลักษณะนิสัยส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันคืออคติทางความคิด หรือที่เรียกว่า cognitive bias รูปแบบหนึ่ง ซึ่งนักจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการให้มันเลยว่า ปรากฏการณ์ Dunning-Kruger ครับ เอาละครับ ส่วนแรกเรามาดูสิ่งที่เรียกว่า กราฟแห่งการเดินทางกัน มาลองดู 4 stage ของการเดินทางบนเส้นทางแห่งความรู้นี้กันครับ จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มักจะอยู่ที่นี่เลยครับ บนยอดเขาแห่งความโง่ หรือ Mount Stupid คือพอเราได้ความรู้มานิดหน่อยปุ๊บ โอ้โห ความมั่นใจนี่พุ่งสูงปรี๊ดเลย ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าความรู้ที่เรามีตอนนั้นน่ะ มันมากพอที่จะทำให้เราคิดว่า เออ เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ แต่มันยังไม่มากพอที่จะทำให้เรารู้ตัวว่า โห มันยังมีอะไรอีกเยอะแยะมหาศาลเลยที่เรายังไม่รู้ บอกเลยครับว่าจุดเนี้ยอันตรายที่สุด เพราะมันนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ง่ายมากๆ แต่พอการเรียนรู้มันดำเนินต่อไป ความจริงก็เริ่มปรากฏครับ ความซับซ้อน ความกว้างใหญ่ของเรื่องนั้นๆ มันจะเริ่มเผยออกมา ทันใดนั้นแหละครับ ความมั่นใจที่เคยพุ่งทะยานเนี่ย มันจะดิ่งวูบลงเหวอย่างรวดเร็วเลย นี่คือช่วงที่เรียกว่า หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง หรือ Valley of Despair เป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย ที่เรารู้มาทั้งหมดนั่น มันเป็นแค่เปลือกจริง ๆ แต่ถ้าใครยังไม่ยอมแพ้ในหุบเหวนั้นนะครับ แล้วยังคงตั้งใจศึกษาต่อไป ก็จะเริ่มไต่ขึ้นมาสู่ช่วงที่เรียกว่า เนินแห่งการตรัสรู้ หรือ slope of enlightenment ครับ ตรงนี้แหละครับที่ความรู้ความเข้าใจที่แท้จริง มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้น ช้าๆนะครับ แต่ว่ามั่นคงมากๆ แล้วความมั่นใจก็จะค่อยๆ กลับคืนมา แต่ความมั่นใจครั้งนี้มันต่างออกไปครับ เพราะมันตั้งอยู่บนรากฐานของความรู้จริง ๆ และในที่สุดเราก็จะเดินทางมาถึง ที่ราบสูงแห่งความยั่งยืน หรือ Plateau of Sustainability จุดที่ความรู้มันลึกซึ้ง และความมั่นใจก็อยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดใน stage นี้เลยก็คือ การตระหนักรู้อยู่เสมอว่ามันยังมีอะไรอีกมากมายนะที่เรายังไม่รู้ ซึ่งไอ้ความรู้สึกนี้นี่แหละครับ คือที่มาของความถ่อมตนที่แท้จริง และเป็นสิ่งที่ทำให้เราเปิดกว้าง ที่จะเรียนรู้ต่อไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด โอเค แล้วคำถามต่อมาก็คือทำไมถึงไม่รู้ตัวล่ะ คำตอบของเรื่องนี้อยู่ที่กุญแจสำคัญที่เรียกว่า อภิปัญญาครับ ทักษะที่ว่านี้เรียกว่า อภิปัญญา หรือ metacognition ครับ ฟังดูอาจจะวิชาการหน่อยนะครับ แต่ถ้าพูดให้ง่ายที่สุดเลยนะ มันคือความสามารถในการมองเห็นตัวเอง หรือการประเมินความสามารถของตัวเราเองได้อย่างถูกต้อง และแม่นยำนั่นเองครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ คือ ทักษะที่จำเป็นในการทำอะไรสักอย่างให้ดี มันดันเป็นทักษะเดียวกันเป๊ะๆกับที่จำเป็นในการใช้ประเมินว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดี พูดง่ายๆ คือถ้าเราขาดทักษะในการทำเราก็จะขาดทักษะในการประเมินไปด้วยโดยอัตโนมัติเลย มันเป็นเหมือนภาระซ้อนที่น่ากลัวมากๆเลยครับ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีก ลองนึกตามนะครับ สมมติว่ามีคนที่ไม่เก่งไวยากรณ์เลย นั่นก็แปลว่า เขาไม่มีเครื่องมือที่จะใช้มองเห็นข้อผิดพลาดในงานเขียนของตัวเองใช่ไหมครับ ผลที่ตามมาก็คืออะไร ก็คือเขามักจะคิดว่างานเขียนของตัวเองเนี่ยดีเลิศแล้ว ประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริงไปมาก นี่แหละครับคือพิมพ์เขียวของความไม่รู้ตัวที่ชัดเจนที่สุดเลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่ 3 วิธีหลีกเลี่ยงกับดัก ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกลัวๆ เอ๊ะ แล้วเราจะติดอยู่ในกับดักนี้หรือเปล่า ข่าวดีก็คือ เราสามารถฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามมันไปได้ครับ มี 3 วิธีหลักๆ เลยครับที่ช่วยได้ 1. คือสงสัยในตัวเองเข้าไว้ครับ ตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ ว่า เฮ้ย มันมีอะไรอีกหรือเปล่าที่เรายังไม่รู้ 2. คือการแสวงหาคำวิจารณ์อย่างจริงจัง เปิดใจรับฟัง feedback ตรงๆ จากคนที่เราไว้ใจ และ 3 ข้อนี้สำคัญมาก คือเรียนรู้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ เพราะการเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ย คือกรอบป้องกัน Dunning-Kruger ที่ดีที่สุดเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวของ Dunning-Kruger เนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเราที่ทรงพลังมากๆเลยว่า ปัญญาที่แท้จริง มันไม่ใช่การที่เราต้องไปรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่คือการตระหนักอยู่เสมอว่า เรายังไม่รู้อะไรอีกมากมายมหาศาล และการยอมรับในความไม่รู้นี่แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ที่จะนำเราไปสู่การเป็นผู้รู้ที่แท้จริง และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับ ว่าในการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ในชีวิต ตอนนี้ตัวเราเองน่าจะยืนอยู่ตรงไหน บนกราฟแห่งการเดินทางนี้กันนะ การตั้งคำถามนี้กับตัวเองบ่อยๆ อาจจะเป็นเข็มทิศที่ดีที่สุด ที่จะคอยนำทางเราทุกคนไปข้างหน้าครับ